มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตลกไม่ออกค่ะ แจ็คปล่อยโฮไม่หยุด เปิดใจ คุณ ร่ำไห้ เผย เหตุสุดทางรัก หลังประกาศยุติความสัมพันธ์คุณคุณัญญาแฟนสาว วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ แจ็คแฟนฉัน ไปทำหน้าที่พิธีกรรายการแฉ โดยมีมดดำคชาภาเปิดใจ แจ็คน้องรัก โดยให้แจ็คบอกกับฝ่ายหญิงผ่านรายการ พยายามลุ้นให้แจ็คไปง้อฝ่ายหญิงค่ะ ซึ่งแจ็คเองบอกว่า เขาบอกแล้วให้เป็นเพื่อน เราก็เป็นเพื่อน เราก็คิดว่าถ้ามันใช่เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ไม่เศร้าเพราะต้องทำงาน ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่เป็นเพื่อนกันปกติค่ะ ถามว่ายังคิดถึงความดีของเขาไหม แจ็คเองยอมรับนะคะว่าใช่ ผมเลยร้องไห้ว่าเขาดี เขาสอนผมดี พร้อมทั้งปาดน้ำตากลางรายการค่ะ มดดำเองพยายามลุ้นให้แจ็คกลับไปง้อแฟนสาวนะคะ แต่แจ็คนะคะบอกว่าง้อไม่ได้แล้วค่ะ ถึงมดดำจะบอกว่าเดี๋ยวให้กุ๊บกิ๊บช่วย แต่แจ็คบอกว่ากุ๊บกิ๊บให้นมลูกอยู่ค่ะ ก่อนมดดำจะให้แจ็คโทรคุยกับคุณ อดีตแฟนสาวกลางรายการนะคะ โดยคุณนั้นกำลังดูรายการแฉอยู่ มดดำถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ซึ่งคุณตอบว่า ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันค่ะ คุณกับแจ็คเองหลังๆเหมือนเพื่อนกัน หนูไม่ได้เป็นคนบอกเลิกด้วย เราเองตกลงกันว่าเราเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า ถามว่ากลับมาเป็นแฟนกันได้ไหม คุณกล่าวนะคะว่าคุณกับแจ็คหลังๆ เราห่างกัน วันนี้ status แบบนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขมากกว่า เราสองคนพยายามกันมามากแล้ว โดยระหว่างคุณตอบคำถามมดดำนะคะ แจ็คถึงกับหันหลังเอามือกุมหน้าร่ำไห้ค่ะ มดดำบอกว่ามันร้องไห้หนักแล้วนะเนี่ย ซึ่งแจ็คเองหันกลับบอกว่าไม่ได้ร้อง โดยคุณกล่าวต่อว่าพยายามที่สุดแล้ว ตอนนี้มันก็ไปต่อไม่ได้ เราก็เห็นเหมือนกันที่คุยกันไป แต่ถ้ามันใช่วันหนึ่งก็คงวนกลับมา ตอนนี้ถ้ากลับไป แจ็คเองก็ไม่มีความสุข คุณเองก็ไม่มีความสุข ถ้าต้องมาพยายามอะไรที่มันมากกว่านี้ค่ะ ถามว่าห่วงอะไรแจ็ค อดีตแฟนสาว ร่ำไห้นะคะ บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่คบกัน คุณพูดยังไง วันนี้ก็พูดเหมือนเดิม ว่าจะหวังดีกับแจ็ค ไม่ทำร้ายอะไรแจ็ค ก็ยังเป็นเพื่อนกัน ยังคุยกันอยู่ ยังเป็นกำลังใจให้แจ็คค่ะ อยากจะบอกแจ็คว่าคุณอยู่ตรงนี้เสมอ หวังดีกับแจ็คเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง คุณกับแจ็คคงไม่ได้ห่างหายไป เพราะเปิดทีวีก็เจอแจ็คแล้ว ก่อนที่แจ็คจะร้องไห้หนักนะคะ ปาดน้ำตาที่ไหลออกมาตลอดเวลาพร้อมขอบคุณคุณ อดีตแฟนสาวค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ